ชงชาดื่มสักแก้ว อืม เพื่อจะได้หลับดี หลับดีนอนดีเนาะ <laughs> อุ้ย บ้านก็รก อยู่คนเดียว สองสามวันนี่โอ้โห แพ้อากาศ มึนๆเวียนเวียน อุ้ยร้อน โอเค อุ้ย นกฮูกร้อง กู้ กู้ โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามค่ำคืนค่ะ <laughs>